แต่เจตนาคุณไม่ดีเลยอ่ปาปากก็เห็นลิ้นไก่พ่อแม่ลูกเขาตายทั้งครอบครัวคุณไม่เรียกร้องตอนนี้ยังเรียกร้องก็ยังไม่สายนะเอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้สิทำอะไรให้คนไทยบ้างสิทำอะไรให้กับประเทศไทยบ้างเคลื่อนเสียงแอร์แรนะครับนะครับเปิดคลื่นเสียงเตรียมรถฉีดน้ำไปรถจีโน่เตรียมจะฉีดน้ำนะครับ แต่มันก็ไม่เลิกแอบรอบเข้ามาวางกับอีกที่บ้านหนองยาแก้วบ้านหนองจานเราพยายามทำตามขั้นตอนเราทุกอย่างเลยครับใจเย็นเหลือเกินบอกว่าทหารนี่เขาหมั่นเขี้ยวเต็มที่แล้วนะครับแต่ว่ามันใช้โล่มนุษย์กันชนเข้ามาเราก็เปิดเครื่องเสียง ฉายหนังเปิดเครื่องเสียงนะครับจะเสียงผีเสียงเอฟที่หกเสียงอะไรถ้าพูดถึงความผิดนะครับท่านสวนักสิทธิมนุษยชนครับความผิดไอ้คนเปิดเนี่ยโทษแค่ปรับนะเหมือนกับหนังกลางแปลงฉายข้างบ้านเราเปิดเสียงดังเลยนะครับถ้าขอญาติก็ไม่ผิดแต่ถ้าไม่ขอญาติหรือเปิดเกินเวลามันก็โทษแค่ปรับ โทษแค่ปรับแค่เนี้ยคุณมาเรียกร้องนะครับคุณจะอ้างว่าคุณไปแปลคําเรียกร้องของทหารของไอ้กัมพูชาแต่เจตนาคุณไม่ดีเลยเจตนาคุณเนี่ยอ้าปากก็เห็นลิ้นไก่เพราะคนระดับคุณคุณเกิดปีเดียวกับผมนะอายุก็แม่นเจ็ดสิบแล้วเรารู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไร ไอ้ทีจะเรียกร้องให้กับเด็กว่าคุณเซนคุณมาเน็ตคุณสั่งทหารมายิงทําให้เด็กเราเสียชีวิตคุณไม่เรียกร้องพ่อแม่ลูกเขาตายทั้งครอบครัวคุณไม่เรียกร้องตอนนี้ยังเรียกร้องก็ยังไม่สายนะท่านสวนะครับท่านนักสิทธิมนุษยชนนะครับคุณเรียกร้องอะไรเนี่ย มันสร้างความดังให้ตัวคุณเองทั้งนั้นแหละนะครับเป็นคนไทยแต่มาโจมตีประเทศไทยคุณรู้อยู่แล้วว่าผลมันจะเกิดขึ้นอย่างไรกับประเทศไทยจนขมเมรมันได้ใจเอาบอกนี่งนะ่ะระดับสมาชิกวุฒิสภาของประเทศไทยเขาเอ่ยชื่อคุณทั้งชื่อทั้งนามสกุลชัดเจนยังว่าประเทศไทยทำไม่ถูกต้องเลย คคคุุุณณณจะะไไปปปออ้าางว่งแร,รเนี่ยเคยเล่นเกมที่ยิ่งใส่เสื้อผ้าน้อยยิ่งแข็งแรงไหมในโบเดสตินีสองโมบายเสื้อผ้าไม่ใช่แค่แฟชั่นของคุณแปลอะไรเนี่ยในยามที่มีศึกสงครามอย่างเนี้ประชาชนคนไทยต้องรักกันนะครับก็อยากจะเรียนท่านสวอังคากับคุณสุน,นัยคุณเอาชีวิต วิญญาณของความเป็นคนไทยผลประโยชน์ของประเทศไทยที่จะปกป้องดินแดนทวงดินแดนคืนไม่ใช่ทหารเขาจะไปทวงดินแดนคืนแล้วยึดไปเป็นของทหารแบบเขมรมันทำนะครับถ้าได้ดินแดนไทยที่เขมรเราเปิดให้มันเป็นศูนย์อพยพมาสี่สิบปีเนี่ยและแม่ไม่ยอมออกไปเนี่ยนะครับ เขาคืนให้กับชาวบ้านนะครับชาวบ้านที่ยากจนบริเวณบ้านหนองจานหนองยากแก้วที่เขามีเอกสารในการครอบครองอยู่แล้วนะครับคุณเริ่มเลยคุณปรับตัวได้ครับคุณเรียกร้องให้เด็กเนี่ยประน,นามไปเครือข่ายคุณกว้างขวางอยู่แล้วนะครับเรียกร้องไปขเขมรมันวางกับระเบิดเนี่ยแอบวางกับระเบิดมันผิด สนที่สัญญาออตตาวาอยู่แล้วคุณเรียกร้องไปทําให้ชาวบ้านคนไทยเนี่ยไปเหยียบขาขาดไปกี่คนแล้วไปเอาชาวบ้านคนไทยเนี่ยที่เหยียบเนี่ยไปหาของป่าไปเก็บพืชผักยาและไปเหยียบกับของขมิ้นขาขาดเนี่ยนะครับเอามาคุณเรียกร้องให้กับคนเหล่านี้ที่ทาอะไรให้คนไทยบ้างซิทาอะไรให้กับประเทศไทยบ้างผลงานคุณที่ผ่านมา คุณเรียกร้องอะไรให้กับคนไทยและประเทศไทยบ้างคุณเริ่มต้นมาก็เรียกร้องเรื่องสามีคุณถูกอุ้มหายตัวไปนะครับแล้วก็ไปเรียกร้องเรื่องโลหิตญาไปเรียกร้องเรื่องให้ทุนการศึกษาฟรีแก่ขเขมรน,นะครับแหมผมลรปวดหัวนะเราก็อายุจนป่านนี้แล้วนะครับ รุ่นลุงรุ่นป้าแล้วคุณกับผมก็อายุเท่ากันนะครับแก้ไขได้นะครับเราแก้ไขได้เถอะนะนะครับแก้ไขได้ผมไม่ไปต่อว่าไม่ไปด่าอะไรคุณลอะนะครับผมเป็นผู้ชายนะครับเป็นผู้ชายมีอะไรเราก็รุ่นแก่ๆแล้วนะครับก็แนะนํากันนะครับแนะนํากันเราอยู่กันไม่อีกกี่ปีก็ตายแล้วเดี๋ยวก็เจ็บป่วยเดี๋ยวก็ตายนะครับ แล้วเวลาสื่อโซเชียลมันเอารูปคุณขึ้นมาเนี่ยเห็นรูปคุณเนี่ยใส่ชุดผมก็เรียกชุดไม่ถูกนะครับพี่น้องชาวมุสลิมเขาใส่การุงเนี่ยมันก็จะทำให้คนเนี่ยเขาเกิดคอนฟ lict คติในใจพอเห็นคนใส่ชุดแบบคุณเขาก็จะเริ่มเอ๊ะน,นี่พวกคุณอังคณาหรือเปล่า ผมขอบคุณนะครับมีผู้หญิงพี่น้องชาวมุสลิมท่านหนึ่งนะครับออกมาต่อว่าคุณอังคานะครับออกมาต่อว่าแม้แต่คนนับถือศาสนาเดียวกันกับท่านเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยพี่น้องประชาชนคนไทยครับเราอย่าเอาศาสนามาปิดกั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าแบบฮินดู หรือจะเป็นชาวมุสลิมหรือจะเป็นชาวนับถือศาสนาคิดศาสนาขงจจื้ออะไรเราเป็นพี่น้องอยู่ร่วมแผ่นดินไทยเดียวกันครับต้องแยกคนดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่ทำตัวมันอยู่ที่คนนั้นๆครับต้องแยกคุณอังคณาออกจากพี่น้องชาวมุสลิมโดยเฉพาะสุภาพสตรีชาวมุสลิมนะครับแม้เขาจะโผกผาด ดำอะไรเหมือนกันนะครับนั่นเขาเคร่งศาสนานะครับแต่ว่าคนแค่ในครอบครัวเดียวกันพ่อแม่เดียวกันน,ะนิสัยบางคนก็ดีบางคนก็เลวนะครับยังชี้นำยังชี้แจงยังแนะนำกันไม่ได้เลยนะครับแล้วก็พี่น้องชาวมุสลิมเนี่ยมันเยอะมันเป็นล,ล้านคนในประเทศไทยนะครับที่เขาดีๆมันก็มีครับอย่างรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมน่ย มุนตีเขายังเจียมเนื้อเจียมตัวนะครับนั่นเขาก็เป็นพี่น้องชาวมุสลิมครับเพราะนั้นเวลาใครจะคอมเมนต์นะครับเวลาใครเอาเรื่องคุณอังคณาไปลงแล้วก็ท่านที่จะเข้าไปคอมเมนต์เนี่ยอย่าด่าลามไปถึงศาสนาหรือด่าลามไปถึงสุภาพสตรีที่เป็นมุสลิมครับถ้าด่าก็ให้ระบุตัวไปเลยนะครับ ระบุตัวไปเลยนะครับว่าเป็นอังกาลุงนะครับว่าเป็นอังกาลุงนะครับว่าเป็นอังกาลุงนะครับก็เขาก็เข้าใจแล้วครับว่าอังกาลุงคนไทยหัวใจเขเมรนะครับมานะฮะอ่าตอนนี้นะครับสถานการณ์ผมมองนะครับพื้นที่แนวชายแดน ของประเทศไทยทั้งหมดพี่น้องประชาชนที่อยู่แนวชายแดนผมมองว่าปลอดภัยครับผมมองว่าปลอดภัยครับณเวลานี้ขเมเนไม่กล้าเปิดศึกกับเราแน่นะครับมันมาลุมมาตุ้มมันโดนศึกติดพันนะครับศึกหนักที่มันเจอเกาหลีใต้สอสอทั้งฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้าน รวมทั้งประชาชนชาวเกาหลีใต้สนับสนุนประธานาธิบดีเกาหลีใต้ให้จัดส่งกำลังทหารบุกขเขมรเลยให้บุกขเขมรเลยนะครับเขายื่นคำขาดมาว่าคุณต้องส่งตัวชาวเกาหลีใต้ที่ถูกไอ้แก๊งสแกมเมอร์ลูกน้องของไอ้ฮุนเซนกักตัวหลอกลวงเข้ามาทำงานเนี่ยจนคนเขาต้องเสียชีวิตแล้วเอาไปกักเหมือนคขายนโลกเบียนเบียน,ยน,ยน,ยนฟูเลยนะครับ หลอกว่าจะให้ชาวเกาหลีใต้มาทำงานบริษัทห้างร้านในเขมรมาถึงก็จับตัวเขาและกักเขาไว้นะครับกำแพงสูงลิบเลยมีรั้วลวดหนามนะครับเหมือนคุกเลยจนคนเขาเสียชีวิตเกาหลีใต้เขาไม่ยอมเขาห่วงพี่น้องประชาชนเขาเขาให้ฮุนเซนเนี่ยกับไอฮุนมาเน็ตเนี่ยส่งชาวเกาหลีใต้กลับคืนไป ไม่อย่างนั้นเขาจะส่งกองกำลังบุกกัมพูชาเท่านี้นะเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่กองกำลังกองทัพเขาเข้มแข็งมากถ้าผมจำไม่ผิดเขาอันดับสี่ของโลกนะครับอันดับสี่ของโลกนะครับเขาสู้รบกันเองกับเกาหลีเหนือไหนจะต้องสู้กับจีนด้วยนะครับเกาหลีใต้นี่นะครับ อันดับหนึ่งก็สหรัฐอเมริกานะครับอันดับสองจีนอันดับสามรัเสเซียอันดับสี่เนี่ยจะเป็นเกาหลีใต้นะครับเกาหลีใต้ประกาศมาแล้วว่าจะส่งกองทัพบ,บุกกัมพูชาไอฮุนเซนมันขี้แตกแล้วครับไอบ้านเนี่ยมันขี้แตกแล้วคุณมาเนตเนี่ยไม่รู้จะไปพึ่งใครมันอาศัยความที่มันจบ นักเรียนในร้อยที่เวสต์พอยต์รัฐอเมริกาหวังจะพึ่งอเมริกาอเมริกาก็ไม่เอาด้วยไปหักหลังจีนจีนก็ไม่เอาด้วยกับเวียดนามซึ่งมันเคยพึ่งพาเขาสมัยพ่อมันมันก็ไปหักหลังเขาหักหลังญี่ปุ่นหักหลังเวียดนามเวียดนามเ็ามีปัญหาแบบประเทศไทยเนี่ยครับเรื่องพรมแดนทะเลาะกันนะครับทั้งทั้งนี้ ประเทศไทยอุปถัมภ์ค้ำชูมันมาก่อนนะแล้วก็เวียดนามไปอุปถัมภ์ค้ำชูมันสันดานห,าหักหลังเขาตลอดนะครับสันดานหักหลังเขาตลอดตอนนี้มันไม่มีที่ไปแล้วมันไม่มีที่ไปแล้วแล้วท่านอย่าไปคิดว่าจีนจะส่งเรือลบมาประจำท่าเรือเรียมเนี่ยนั่นมันเป็นข้อตกลงเดิมนะครับจีนเขาอุตสาหไปสร้างท่าเรือเรียมเขาไว้เขาต้องส่งเรือรบเขามาประจำไม่ใช่มาลบกับไทยครับ อาไปยึดขเขมรนลลั่แหละครับไปกักกันอเมริกาจะมานะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่าณสถานการณ์อย่างนี้นะครับไอฮุนเซนไม่มีกระจิตกระใจที่จะมารบกับไทยแล้วครับไม่กล้าบุกค,ครับบุกเที่ยวที่แล้วก็เจ็บช้ำนะครับทหารศูญย์เสียชีวิตไปเท่าไหร่แต่ไม่มีประชาชนพลเรือนกัมพูชาแม้แต่คนเดียวเสียชีวิตนะครับ ไม่มีครับที่คุณอังคณาบอกว่าไม่ยอมเรียกร้องสิทธิ์ให้กับเด็กผู้หญิงคนแก่ที่เสียชีวิตให้ประเทศไทยโดยอ้างว่าไทยก็ส่งเครื่องบินไปทิ้งระเบิดเขาคุณต้องมองย้อนไปทีิว่าที่เราไปทิ้งเนี่ยไม่ใช่อยู่เฉยๆเราก็บินไปทิ้งถ้าอย่างนั้นก็บินบินไปทิ้งบ้านในคุณเซนคุณมาเนตแล้ว เราไปทิ้งเฉพาะจุดที่มันตั้งปืนใหญ่จุดที่มันตั้ง b ีเอ็ีสิบเอ็ดจุดที่มันเอาทาหารเอาปืนคอยิงใส่ทาหารไทยยิงใส่ชาวบ้านคุณบุ๋มปนัดดาก็บอกให้คุณอังคณาเนี่ยไปอยู่ชายแดนคำว่าไปอยู่ชายแดนเนี่ยคือจะได้ไปรับรู้ความเดือดร้อน นะครับว่าชาวบ้านเขาหวาดผวาอย่างไงเขาเดือดร้อนอย่างไงจะได้ไปรู้ว่าสันดานทหารขมรนเนี่ยมันปฏิบัติอย่างไรทําอย่างไรเขาไม่ได้ให้คุณไปรบแล้วครับแต่คุณก็ตอบว่าเหตุผลไม่เพียงพอคุณไม่ไปหรอกนะครับเพราะคุณดูข่าวทุกวันไอ้ห่าแค่คุณเสพข่าวแล้วคุณก็ไปเรียกร้องผมใช้คำว่าไปเรียกร้องถึงคุณจะอ้างว่าคุณเนี่ยไปแปล ข้อ,ขอสเสนอข้อเรียกร้องของกัมพูชาให้เรื่องอย่างนี้แก่กันจนหัวงอกต้องย้อมแล้วเนี่ยคุณไม่รู้หรอว่ามันจะเกิดผลดีผลเสียกับประเทศไทยหรือกองทัพไทยอย่างไรนะครับเรื่องอะไรที่ดีเราก็ต้องสนับสนุนกันเชียร์กันเรื่องอะไรที่มันเห็นว่าเอ๊ะเดี๋ยวเราจะพลาดเว้ยเราก็กระซิบบอกกันครับ เราก็กระซิบบอกกันกระซิบบอกกันเหมือนคุณกันจอมส่วมไปฉีดใส่เนี่ยนะครับผมรู้จักคุณกันผมก็โอไปบอกครับแต่ไม่ต้องมาพูดออกสื่อผมก็โทรไปนะครับแต่การที่เราเอาจอหนังไปตั้งแล้วเราก็เปิดหนังผีมั่งหนังลบมั่งหนังสงครามมั่งมันไม่ผิดครับ มันไม่ผิดเพราะเราเปิดในดินแดนไทยนะครับเสียงมันดังไปประเทศเพื่อนบ้านประเทศเขมรน,นะครับถ้าในประเทศไทยมีใครไปแจ้งความคุณกันก็จะผิดแค่โทษเปรียบเทียบปรับครับ200บาท300บาทก็เท่านั้นครับเขมรมึงก็ไปฟ้องศาลโลกสิเขาให้มึงออกจากแผ่นดินไทยมึงก็ไม่ออก นะทำอะไรถ้าเรารักประเทศไทยรักแผ่นดินไทยและมีหัวจิตหัวใจเป็นคนไทยเราก็บอกกันครับคุณก็มีพักพวกคุณเยอะเครือข่ายคุณเยอะให้พวกนักมนุษยสิทธิเนี่ยมันเยอะครับทั่วโลกมันมีเยอะครับนะครับทั่วโลกมันมีเยอะนะเราก็บอกกันครับเราบอกกันนะคือผมทําอะไรเนี่ยผมไม่จําเป็นต้องมาพูดออกสื่อหอนะครับ ผมทำเท่าที่ผมทำได้ผมพูดเท่าที่ผมพูดได้บางคนจะเข้าใจไม่เข้าใจก็ช่างเหมือนกับ f อซเอารูปผมไปลงในช่องทางช่องดำช่องแดงไปตัดต่อกันอะไรกันผมบอกแล้ววันนั้นนะครับเมื่อวันอาทิตย์เนี่ยวันอาทิตย์ที่เท่าไหร่กขไมรู้ครับ วันอาทิตย์ที่สิบสองผมไม่รู้มาก่อนว่าทานายกอนุทินจะไปตรวจราชการที่จังหวัดกาญจนบุรีแล้วจะไปร่วมอาเสียงให้กับผู้สมัครสสพักภูมิใจไทยเขตสี่คุณรีมลูกสาวของอธิบดีศักดาวิเชียนสิน ผมเป็นแค่ข้าราชการบำนาญที่กเกษียณอายุราชการมาแล้วไม่มีหน้าที่และอำนาจที่จะทำอะไรแต่ผมก็มาไลฟ์เสนอความคิดเห็นว่าต้องเอาตู้คอนเทนเนอร์ไปตั้งสิต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอะไรผมมาไลฟเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีหรือผู้มีอำนาจรัฐมนตรีเขาไม่ได้มาฟังครับมันก็จะมีแต่เอฟซผมเนี่ยฟังเท่านั้นเอง ผมจะทำให้มันเกิดผลในทางปฏิบัติได้อย่างไรผมก็บอกเอฟซไปแล้ววันนั้นเนี่ยผมถึงไม่ได้ไปเป็นเจ้าภาพทอดกระถินที่วัดที่มหจังหวัดมหาสารคามให้ลูกชายไปแทนผมก็บอกแล้วว่าผมจะไปเสนอจะหาโอกาสเสนอแนวทางการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชา ให้ท่านนายกรัฐมนตรีและท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงอลาโหมและทีมงานของท่านนายกเนี่ยได้ทราบและก็เสนอแนวทางการปราบปรามยาเสพติดแก้ไขปัญหายาเสพติดให้พวกบ้าคุ้มครั่งถือมีด